นิทานเรื่อง มดกับตั๊กแตน เช้าวันหนึ่งในฤดูร้อน ตั๊กแตนร้องเพลงอย่างสนุกสนาน มันก็หันไปเห็นฝูงมดขนอาหารเดินผ่านมา จึงเอ่ยปากชวนฝูงมดให้มาร้องเพลงด้วยกัน มดตัวหนึ่งตอบว่า ไม่ได้หรอก พวกข้าต้องรีบหาอาหารตุนไว้สำหรับฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง แล้วเจ้าไม่เตรียมอาหารไว้บ้างหรือ ไม่เห็นต้องรีบเลย อีกตั้งนาน กว่าจะถึงฤดูหนาว ตั๊กแตนตอบ เมื่อฤดูหนาวมาถึง สัตว์ต่างๆพากันหลบอยู่ในรัง ส่วนตั๊กแตนหาอาหารไม่ได้เลย มันจึงมาขออาหารแบ่งจากฝูงมด ข้ามัวแต่ทำตัวไร้สาระในฤดูร้อน ตอนนี้ข้าสำนึกแล้ว ได้โปรดแบ่งอาหารให้ข้าบ้างเถิด ฝูงมดจึงตอบว่า ถ้าเจ้าสามารถร้องเพลงได้อย่างสบายใจในฤดูร้อน ทำไมเจ้าจึงไม่ทำต่อไปในฤดูหนาวล่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ควรเตรียมความพร้อมเสมอ สำหรับสิ่งที่จะต้องเจอในวันข้างหน้า